กอชออมสบายได้บำนาญ
ออมเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาท
หรือไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีนะคะ
คุณออมรัฐช่วยออม
คุณได้บำนาญ
ไม่เสียสิทธิสวัสดิการของรัฐ
ให้พวกเรากอชได้ดูแลคุณ เกษียณสุขใจไปกับกอช
กอช
กอช กอช
กอช ไลค์เลยค่ะ
กอช.